ขอต้อนรับเข้าสู่ Love Yourself Series ซีรีส์รักตัวเองอย่างที่เป็นไม่ใช่อย่างที่น่าจะเป็นหรือ อย่างที่คนอื่นอยากให้คุณเป็น EP 6 รักเด็กน้อยในตัวคุณ ขอต้อนรับเข้าสู่ Heart Talk with Joy Podcast อีกครั้งนะคะ เราจะมาร่วมเดินทาง ด้วยกันใน EP 6 นี้ เด็กน้อยในตัวคุณคืออะไร เด็กน้อยในตัวเราหรือ Inner Child นั้นเป็นประสบการณ์ในวัยเด็ก ที่หลอมรวมเป็นความเชื่อ ความคิด ความรู้สึก ต่างๆ ที่ยังอยู่ในจิตใต้สำนึกของเรา ที่ยังคงขับเคลื่อนชีวิต ของเรา ความคิดคำพูดการกระทำในวันนี้ อย่างที่บอกว่าจิตใต้สำนึกของเรานั้นเป็นตัวขับเคลื่อนเรา มากถึง 90% และเด็กน้อยในตัวคุณก็ยังคงเป็นส่วนหนึ่งของตัวตนคุณในวันนี้ หากคุณสังเกตอาจจะมี บางส่วนของคุณที่คุณรู้สึกว่าอาจจะยังเหมือน เด็กๆหรือเด็กน้อย นั่นแหละค่ะ คือ เด็กน้อยในตัวคุณ บางทีตัวตนที่เป็นเด็กของคุณอาจจะมีบาดแผล หรือบางทีตัวตนที่เป็นเด็กของคุณถูกหยุดการเติบโตพัฒนา จากการเลี้ยงดูประสบการณ์ในวัยเด็ก เรียกว่าเป็นส่วนที่ขาดหายไป บางทีในวัยเด็กคุณอาจจะได้รับสิ่งของและเงินทอง แต่ขาดการดูแลเอาใจใส่ทางด้านอารมณ์ ขาด ความรักความเข้าใจ บางทีคุณไม่เคยได้ยินคำว่ารัก การชื่นชมยืนยันยอมรับในตัวคุณในสิ่งที่คุณทำ คุณก็เลย อาจจะเป็นคนที่ไม่มั่นใจในตัวเอง สงสัยตัวเอง เอ๊ะ ฉันทำถูกไหม หรือบางทีเด็กคนนั้นก็ไม่เคยได้แสดงความคิดเห็น แสดงความรู้สึกในใจ เพราะว่าจะถูกห้าม อาจจะถูกบอกว่า อย่าเถียงนะ ต้องเชื่อฟัง ต้องทำตาม หรือบางทีอาจจะได้ยินแต่คำว่า หยุดนะ อย่าร้อง ไม่น่ารักเลย คุณก็เลยไม่เคยได้มีการพัฒนาเสริมสร้างวุฒิภาวะทางด้านอารมณ์ ไม่ได้มีโอกาสพัฒนาส่วนต่างๆ หรือบางทีคุณไม่เคยได้มีโอกาสเลือกทำสิ่งที่คุณชอบ แต่ต้องทำตามอย่างเดียว เด็กน้อยคนนั้นก็จะไม่เติบโตพัฒนาตัวตนในด้านนั้นๆ อย่างเช่นอาจจะคิดต่างไม่เป็น คิดอธิบายบอกเหตุผลไม่เป็น เพราะไม่เคยได้มีโอกาสเปิดปากพูดเลยในวัยเด็ก โตขึ้นมาก็จะไม่กล้าแสดงความคิดเห็น ไม่กล้ายกมือตอบ หรือพอไปทำงานก็อาจจะ ไม่กล้า present หรืออาจจะออกไป present แหละ แต่จะมีความกลัวเยอะ ความเครียดสูง ความกดดันสูงนะคะ แล้วก็เด็กน้อยคนนั้นก็จะไม่เติบโตขึ้นเป็นตัวเอง ไม่ค้นพบตัวเอง ไม่รู้จักตัวเอง แล้วก็บางครั้งก็จะมีการสร้างตัวตนปลอมเพื่อจะได้รับการยอมรับ อยู่ที่บ้านเป็นแบบหนึ่ง อยู่ที่โรงเรียนเป็นอีกแบบหนึ่งนะคะ หรือบางทีเด็กน้อยคนนั้นไม่มีใครเห็นความสำคัญ ไม่มีใครมีเวลาสนใจฟังเด็กน้อย ทำให้รู้สึกเหมือนไม่มีตัวตน เมื่อไม่มีตัวตนก็จะไม่สามารถค้นพบความต้องการ ความใฝ่ฝัน passion เป้าหมายของชีวิตได้ แล้วก็เด็กน้อยคนนั้นอาจจะไม่รู้ว่าจะทำให้ตัวเองพอใจอย่างไร รู้แต่ทำให้คนอื่นพอใจ พอโตมาแล้วอาจจะมีทุกอย่าง แต่ลึกๆในใจ มัน ไม่เคยพอใจสักทีหนึ่ง เวลาทำอะไรสำเร็จแล้วก็ยังรู้สึกไม่พอ ต้องไปเรื่อยๆ มากขึ้นเรื่อยๆ อาจจะเป็นเพราะว่าบางทีเด็กน้อยคนนั้นไม่เคยได้ยินคำว่า หนูทำดีพอแล้ว เก่งมากนะคะ หรือบางทีเด็กน้อยคนนั้นก็ไม่เคยถูกฝึกให้แตกต่างได้ ต้องทำตามอย่างเดียว ต้องเหมือนคนนู้นคนนี้ไม่มีแบบฉบับเฉพาะตัว หรืออาจจะ แตกต่างแต่รู้สึกอึดอัดใจไม่สบายใจที่ฉันเป็นของฉันแบบนี้ นะคะ ลองนึกดูว่าสิ่งนี้ส่งผลกระทบต่อคุณอย่างไรในวันนี้ คุณพอจะมองเห็นภาพเด็กน้อยในตัวคุณ คนนั้นได้ไหม ที่ยังคง ส่งผล กับคุณในวันนี้ เด็กน้อยที่มีบาดแผลในใจมักจะรู้สึกเหงา เดียวดาย ว่างเปล่า รู้สึกไม่มีคุณค่า กลัวถูกทอดทิ้ง ไม่แน่ใจ ขี้วิตกกังวล ขี้กลัว กลัวนู่นนี่ กลัวถูกปฏิเสธ ไม่เป็นที่รัก ไม่เป็นที่ยอมรับ อาจจะไปที่ไหนๆก็ตาม ก็ยังไม่เคยรู้สึกว่าตัวเอง belong สักทีนะคะ หรือบางทีก็รู้สึกด้อยคุณสมบัติ ไม่ดีพอ ไม่มีความสามารถพอ รู้สึก เหมือนเด็กหลงทาง เคยได้คุยกับผู้ใหญ่บางคนรวมทั้งตัวเองด้วย คำหนึ่งที่เขาพูดออกมาคือเหมือนเด็กหลงทาง นะคะ เด็กน้อยคนนั้นก็อาจจะโตมาแล้วมีปัญหาความรักความสัมพันธ์ในรูปแบบเดิมๆซ้ำๆซ้ำซากนะคะ ไม่กล้าพูด ไม่กล้านำเสนอ ไม่กล้าตัดสินใจ ไม่กล้าเป็นตัวของตัวเอง นะคะ สิ่งเหล่านี้ มีที่มาที่ไปเสมอ การที่เราสังเกตเห็นแพทเทิร์นเหล่านี้ในชีวิตเรา แพทเทิร์นซ้ำๆแล้วเราอาจจะย้อนกลับไป เอ๊ะ ฉันรู้สึกแบบนี้ครั้งแรกเมื่อไหร่ในวัยไหน แล้วเราก็ การตระหนักรู้เป็นจุดเริ่มของทุกอย่าง แล้วก็หันมาดูแลเอาใจใส่เด็กน้อยคนนั้น แล้วก็ช่วยพัฒนาเสริมสร้างให้เขาได้เติบโต ก็จะเป็นการปลดปล่อยศักยภาพในตัวคุณนะคะ วันนี้อยากให้ คุณโอบกอดเด็กน้อยในตัวคุณด้วยความรักและการยอมรับด้วยความเข้าใจ เพราะในวันนี้ในวัยผู้ใหญ่เรามีความเข้าใจอะไรมากขึ้น การพูดคำพูดยืนยันชมเชยตัวเอง การอนุญาตให้ตัวเอง เพราะวันนี้เด็กน้อยคนนี้เติบโตแล้วสามารถ อนุญาตตัวเองได้ มีเสรีภาพที่จะเป็นตัวเอง ปลดปล่อยตัวตน แล้วก็ เติบโตพัฒนาในทุกๆด้าน ลองมาดูกันว่าเด็กน้อยคนนั้นต้องการอะไรบ้าง บางทีเด็กน้อยคนนั้นอาจจะอยากมีใครสักคนอยู่เคียงข้าง เป็นเพื่อนคอยปลอบใจ เข้าใจ รับฟังพูดคุย เพราะในวัยเด็ก ไม่มีเลยนะคะ แล้ววันนี้คุณจะเป็นคนนั้นที่หัวใจคุณโหยหารอคอยได้ไหม วันนี้คุณจะเติมเต็มสิ่งที่เด็กน้อย อยากได้ยินแต่ไม่เคยได้ยิน สิ่งที่เด็กน้อยอยากได้แต่ไม่เคยได้รับ ได้ไหม วันนี้ในวัยผู้ใหญ่เราทำสิ่งนั้นให้กับตัวเราเองได้นะคะ ลองไปหาภาพถ่ายวัยเด็กของคุณมา แล้วก็ยืนหน้ากระจกหรือมองภาพนั้น แล้วก็ทักทายเด็กน้อยคนนั้น สวัสดีเด็กหญิง ใส่ชื่อคุณไปด้วย เหมือนสวัสดีเด็กหญิงจอย ลองถามเธอดูซิว่าเธอรู้สึกอย่างไร คิดอะไรอยู่ในวันนั้น อยากได้อะไร บางทีเด็กน้อยไม่เคยได้ยินคำชม คำยืนยันรับรองว่าทำดีแล้ว น่าพอใจแล้ว ก็เลยไม่ภูมิใจในตัวเอง ไม่แน่ใจ กังวลสงสัยตัวเองอยู่ตลอดเวลา คุณก็อาจจะพูดคำชม คำยืนยันให้กำลังใจเธอ ด้วยคำพูด ฉันภาคภูมิใจในตัวเธอนะ เธอเก่งมากเลย เธอกล้าหาญมากเลยที่กล้าลองทำ เธอทำได้ดีมาก เก่งนะ ทุกครั้งที่ทำอะไรเนี่ยให้เราชมตัวเองแบบนี้นะคะ ชมให้ไปลึกๆถึงจิตวิญญาณ ของเด็กน้อยคนนั้นในตัวคุณ แล้ววันหนึ่ง คุณจะเริ่มรู้สึกมั่นใจจากภายใน ลองนึกดูนะคะว่าบางทีชีวิตคุณจะเป็นอย่างไร ถ้าได้ยินคำเหล่านี้ เด็กน้อยหลายคนกลัวถูกทอดทิ้ง ไม่รู้สึกว่าเป็นที่รัก นะคะ หากคุณเป็นเด็กน้อยคนนั้น ให้คุณวางมือบนหัวใจคุณ แล้วก็บอกเด็กน้อยในตัวคุณว่า วันนี้ฉันจะอยู่เคียงข้างเธอเสมอ ฉันจะปกป้องเธอ ไม่ต้องกลัวนะ ฉันจะรักเธอเสมอ ฉันจะรักเธออย่างที่เธอเป็น ฉันจะไม่ทอดทิ้งเธอ แต่ฉันจะ ยืนยันสนับสนุนเธอ ฉันจะเชียร์เธอ ฉันจะอยู่กับเธอ ไม่ว่าเธอจะเป็นอย่างไรก็ตาม ไม่ว่าเธอจะเจออะไร ฉันสัญญา และยืนยันให้เธอรู้ว่า เธอน่ารัก มีค่าพอที่จะได้รับความรัก เธอไม่จำเป็นที่จะต้อง ทำอะไรเพื่อที่จะแลกมากับความรัก หลายครั้งเด็กน้อยเติบโตมา อาจจะได้รับสิ่งของมากมาย จนเติบโตขึ้นมาก็คิดว่าการที่เราจะได้รับความรัก ก็อาจจะทำทุกอย่างทุ่มสุดตัว ทุ่มทั้งตัว ทุ่มทั้งใจ ทุ่มทั้งของ เพื่อที่จะได้มา ซึ่งความรัก นะคะ เป็นเพราะว่า ให้คุณยืนยันกับเด็กคนนั้นว่าเธอไม่จำเป็นต้องทำอะไร เพื่อที่จะแลกมาซึ่งความรัก คุณจะรักเธออย่างไม่มีเงื่อนไข สำหรับเด็กน้อยบางคนอาจจะไม่เคยได้รับอนุญาตให้แสดงความรู้สึก อย่าร้องไห้ หยุดนะ ไม่น่ารักเลย หนูโตแล้วร้องทำไม น่าอาย เด็กคนนั้นก็จะถูกหยุด การพัฒนาภาวะ ทางด้านอารมณ์ EQ ไม่มี จริงๆ EQ เนี่ยเป็นสิ่งที่เราต้องเรียนรู้ ในวัยเด็ก จากผู้ใหญ่นะคะ ที่เขาจะเป็นโมเดลสอนเรา แต่ ส่วนใหญ่แล้วไม่ค่อยมี <laughs> นั่นคือที่มาที่ว่าทำไมเด็กวัยรุ่นเราถึงมีปัญหาภาวะอารมณ์กันเยอะ ทั้งตัวเองด้วยนะคะ คุณอาจจะยืนยันรับรองให้เด็กน้อยคนนั้นรู้ว่าความรู้สึกของเด็กน้อยสำคัญ อาจจะบอกเธอว่าฉันฟังเธออยู่ มันโอเคที่เธอจะรู้สึกหงุดหงิด ที่เธอจะรู้สึกไม่พอใจ แล้วก็ไม่ต้องไม่พอใจตัวเองเวลาที่รู้สึกเช่นนั้น ฉันเข้าใจที่เธอกำลังรู้สึก ใช่ ฉันรู้ว่าเธอรู้สึกยังไง มันน่าโมโหจริงๆนะคะ ให้เราได้มีโอกาสแสดงอารมณ์ออกมา ฉันแคร์ความรู้สึกเธอนะ ความรู้สึกของเธอสำคัญ ขออนุญาตเล่าเรื่อง ตัวเองนะคะ จอยเป็นเด็กคนนั้นแหละที่ไม่เคยได้รับอนุญาตให้แสดงความรู้สึก คิดว่า ความรู้สึกเป็นสิ่งไม่ดี ความรู้สึกของตัวเองไม่ดี แล้วตัวเองก็ ไม่ดีด้วย ไม่น่ารัก การแสดงความรู้สึกจะไม่เป็นการยอมรับ เป็นสิ่งที่น่ารังเกียจ เพราะฉะนั้นเด็กคนนั้นโตมาก็เลยเก็บกด อารมณ์ไว้ ปิดโหมดการใช้งานฟังก์ชันอารมณ์ไปโดยสนิท ใช้แต่เหตุผลแล้วก็ จะบอกว่าสังคมเราระบบการศึกษาเราก็เน้นแต่เหตุผลไม่ค่อยเน้นด้านพัฒนาทางด้านอารมณ์สมองฝั่งขวาก็เลยเหมือนกับไม่ได้มีการพัฒนาพอโตขึ้นมาปั๊บเนี่ย มีปัญหาทางด้านอารมณ์ เป็นทั้งซึมเศร้าวิตกกังวลจนกลายเป็นแพนิค ในช่วงที่เยียวยาบำบัดก็ได้ค้นพบว่าเด็กคนนั้นไม่ชอบตัวเองเลย ไม่ชอบอารมณ์ปฏิเสธอารมณ์ของตัวเอง หลังจากวันนั้นที่เราเข้าใจแล้วก็มายอมรับโอบกอด ความรู้สึกอนุญาตให้ตัวเองแสดงความรู้สึกออกมา สุขภาพจิตดีขึ้นปัจจุบันจอยก็ สามารถ มีความรู้สึกได้หลากหลายอารมณ์นะคะทุกความรู้สึกของคุณเป็นสิ่งดีความรู้สึกของคุณสำคัญและมีคุณค่าซึ่งเราจะพูดใน อีก EP หนึ่งแยกออกมา บางทีเด็กน้อยคนนั้นอยากได้ยินคำสั้นๆแต่มีความหมายมาก ขอโทษมันไม่ใช่ความผิดของหนู เวลาที่คนอื่นอารมณ์เสีย สิ่งที่เกิดขึ้นไม่ใช่ความผิดของหนูการที่พ่อแม่ทะเลาะกันไม่ใช่ความผิดของหนูการที่พ่อแม่แยกทางกันไม่ใช่ความผิดของหนูแต่เนื่องจากเด็กน้อย ยังไม่รู้เรื่องอะไรเด็กน้อยจะคิดอย่างเดียวว่าเป็นความผิดของเขา ค่ะ เพราะฉะนั้นคำยืนยันอันนี้จะสำคัญมากสำหรับเด็กหลายๆคน ไม่เป็นไรนะที่หนูทำพลาดทำผิดทำเลอะเทอะ สำหรับเด็กที่ไม่เคยได้อนุญาตให้ ทำผิด <laughs> ตอนนั้นยังไม่มีทฤษฎี growth mindset นะคะ ก็จะต้องยืนยันทุกครั้งที่เราทำอะไรไม่ถูกต้องผิดเลอะเทอะเราจะโมโหไม่ชอบไม่พอใจตัวเอง ให้หยุดแล้วก็บอกกับตัวเองว่าไม่เป็นไรนะ หนูเก่งมากเลยที่หนูได้ลองหนูพยายามเต็มที่แล้วให้คุณพูดชมเด็กคนนั้นที่ยังอยู่ในตัวคุณ หรือผู้ชมผู้ใหญ่ ในตัวคุณก็ได้นะคะ แล้วก็อีกคำง่ายๆก็คือขอบคุณนะหนูทำเก่งมากแล้วหนูทำดีที่สุดแล้วเด็กที่ไม่เคยได้ยินคำชมเหล่านี้ก็จะ ไม่รู้ว่าตัวเองทำได้ดีพอแล้วถูกใจแล้วก็จะยิ่งพยายามทำเรื่อยๆหรือทำไปแล้วก็ยังไม่เคยรู้สึกว่าตัวเองดีพอเพราะฉะนั้นเราจะเห็นมนุษย์ที่เป็นพวก doing เยอะกว่ามนุษย์ที่เป็น being เพราะว่าตัวตนของเราผูกกับสิ่งที่เราทำเมื่อเราทำอะไรเราจะ ได้รับการยอมรับได้รับความรักเป็นที่พอใจนะคะ คำอนุญาตค่ะหลายๆอย่างเราถูกห้าม เกิน ห้ามมีกรอบบังคับเยอะมาก แต่วันนี้เรามีเสรีภาพที่จะอนุญาตตัวเอง อย่างเช่น อนุญาตให้ตัวเองได้พูด ได้แสดงความคิดเห็นออกมา ความคิดเห็นของหนูสำคัญนะ ไหนว่าไง ลองพูดมาสิ ถ้าเด็กคนนั้นได้ยินคำนี้ตั้งแต่เด็กเขาจะกล้ามากเลยนะคะ หรืออนุญาตให้ตัวเองรู้สึก แสดงความรู้สึกออกมา ไม่ผิดอะไร ทุกความรู้สึกเป็นความเป็นมนุษย์ของเรา เราถูกสร้างมาให้มีความรู้สึก เพื่อที่จะได้รู้ว่าเราต้องการอะไรนะคะ หนูรู้สึกยังไงไหนเล่า ให้ตัวเองฟัง พูดออกมา เขียนก็ได้ ร้องเป็นเพลงก็ได้นะคะ ความรู้สึกของหนูสำคัญนะ ฉันแคร์ความรู้สึกของเธอนะ เพื่อที่เราจะได้เรียนรู้เคารพ จริงใจซื่อสัตย์กับความรู้สึกของเรา นะคะ แล้วก็อนุญาตให้ตัวเอง เลือกได้ หนูเลือกได้นะ สิ่งที่หนูชอบ สิ่งที่หนูอยากเนี่ยสำคัญ อย่างน้อยคนนั้นก็จะกล้าเลือก กล้าตัดสินใจ นะคะ วันนี้ที่คุณเป็นผู้ใหญ่แล้ว คุณสามารถดูแลพัฒนาเด็กน้อยในตัวคุณให้เติบโตขึ้นได้ในทุกด้าน ด้วยพลัง แห่งความรักและการยอมรับตัวเอง และพลังจากการตระหนักรู้นะคะ เล่าเรื่องของจอยอีกเรื่องหนึ่ง จอยเป็นเด็กที่ ในวัยเด็กเนี่ยจะถูกห้ามเยอะมาก แล้วก็ทำให้กลัวนู่นกลัวนี่ ความวิตกกังวลของจอยก็จะมาจาก เด็กน้อยคนนั้นแหละที่ขี้กลัวกังวล เพราะว่าเด็กๆจะได้ยินว่าอย่าออกไปเล่นนะ เดี๋ยวฝนตกไม่สบาย เพราะฉะนั้นเด็กคนนี้จะขี้กังวลเวลาเป็นอะไรนิดหน่อย แล้วก็ อีกอย่างหนึ่งก็คือมักจะ เวลาทำงานหรือสมัยเรียนจะต้องทำโปรเจกต์ทำรายงานก็จะกลัวทำไม่ทัน ตอนที่ได้เยียวยาเด็กน้อยคนนี้ก็ค้นพบว่าเด็กในวัยเด็กเนี่ยได้ยินแต่คำนี้ เร็วๆนะ แล้วอีกอย่างนึงคือมักจะเป็นคนที่ทำอะไรเร่งรีบเร็วๆ รู้สึกแบบ อยู่ตลอดเวลาไปพักร้อน วันหยุดก็ ยังต้องรีบๆ เร็วๆ ไม่สามารถที่จะรีแลกซ์หรือ slow down ได้ จนกระทั่งได้คุยกับ คุณหมอคนหนึ่งก็บอกว่าอาจจะเป็นตอนวัยเด็กเนี่ย เราได้ยินแต่คำนี้เร็วๆนะ เดี๋ยวไปไม่ทัน เดี๋ยวไปโรงเรียนสาย เดี๋ยวไปสอบไม่ทัน เดี๋ยวตกรถไฟ เดี๋ยวอะไร เด็กคนนั้นจะอยู่ในภาวะของการกังวลตื่นกลัวไม่รู้สึกปลอดภัย จนระบบจิตใต้สำนึกระบบอัตโนมัติ ประสาทอัตโนมัติมันก็อยู่ในโหมดนั้น ในวันที่เราหันกลับไป เยียวยาเด็ก น้อยคนนั้น แล้วก็พูดให้เด็กน้อยคนนั้นมั่นใจว่าหนูปลอดภัยนะ วันนี้หนูไม่ต้องรีบแล้ว หนูทำงานทันเสมอ หนูไม่ต้องกลัวไม่ทัน มันก็ช่วยลด ลดความเครียดทุกครั้งที่เราต้องทำงาน ต่างๆเนี่ยเราจะรู้สึกเสมอว่าเรากังวล เครียดร่างกายคอบ่าไหล่ตึงแต่หลังจากที่เราได้เยียวยาดูแลเอาใจใส่ เด็กน้อยคนนั้นเด็กน้อยคนนั้นก็จะค่อยๆเริ่มรู้สึกมั่นคงปลอดภัย แล้วก็ รู้ว่าจะต้องพัฒนาตัวเองอย่างไรแล้วก็จริงๆแล้วทำทันเสมอแต่ในความรู้สึกมักจะคิดว่าไม่ทันนะคะนี่คือการ เยียวยาเด็กน้อยแล้วก็ดูแลใส่ใจเด็กน้อยในตัวคุณจะช่วยพาคุณไป ถึงจุดหมายในชีวิตของคุณได้ค้นพบตัว ตนของคุณพัฒนาตัวตน ค้นพบ passion ทุกอย่างเลย มาร่วมเดินทางไปด้วยกันนะคะ อย่าพลาดยังมีอีก2ซีรีส์ซีรีส์หน้า EP 7 รักรูปร่างของคุณ แล้วพบกันใหม่นะคะ บ๊ายบาย